สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เดอะซีนิครีสอร์ทนะครับ ที่อยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะฮะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าครับผม บรรยากาศช่วงเช้าก็จะเป็นอย่างเงี้ยบรรยากาศช่วงเช้าก็จะเย็นสบายนะครับผม ตอนนี้ผมเดินมาแล้วครับผม เรามาชมวิวกันนะฮะ นี่จะเป็นโรงรถครับผม นี่ก็จะเป็น รีสอร์ท นี่ก็คือเรือนเชิญตะวัน อันนี้จะเป็นห้อง ละ800ในช่วงนี้นะเนี่ยห้องละ800ฝั่งนี้ จะเป็น ห้องคู่ครับผมจะเป็นห้องคู่ประมาณเนี้ยนะฮะผม อันนี้จะเป็น จุดชมวิวครับผม บรรยากาศ สวยงามฮะ มาชมบรรยากาศสวยงามเดอะซีนิคครับผม อากาศเย็นสบายฮะช่วงเช้าๆบรรยากาศ จะเห็นวิวภูเขาสวยงามครับผม สวยงามฮะ เดอะซีนิครีสอร์ทที่อำเภอเทพสถิตนะครับผม เห็นชมวิวสวยงาม ห้อง พักราคาไม่แพงฮะราคาเบาๆสบายๆอยู่ได้สบายฮะราคาไม่แพงครับผมนี่เดอะซีนิค จะมีหลายราคา ห้องรวมอยู่ที่ 3,500 เป็นทีมนะอยู่ได้หลายคน แล้วก็ อันนี้เป็นเรือนชมดาวครับผม ห้องมีห้อง 3,500 แล้วก็ห้องละ 1,000 แล้วก็ห้องละ800แล้วก็ห้องละ600เป็นหลัง 5,000 นะอ๋อเป็นหลัง 5,000ฮะหลังใหญ่เนี่ย5,000นะ 5,000 สองชั้น 5,000 ครับผม สำหรับ พวกที่มาประชุมหรือมาเป็นทีมเป็นทัวร์มาเที่ยวนะแวะ หลังใหญ่ 5,000 ครับผม บรรยากาศดีให้ช่วงเช้าบรรยากาศดีมากเย็นสบายครับผม ต้นไม้ร่มรื่นครับผม เดินต่อไป ครับผม นี่จะเป็น โรงต้อนรับ อาหารเช้านี่อาหารเช้า จะเป็นจุดนี้ มันจะเป็นอาหารเช้ากาแฟตอนเช้าจะมีกาแฟค่อยเสิร์ฟนั่นนะ มีกาแฟครับผม เดี๋ยวเดินชมต่อไป ครับผม บรรยากาศของเดอะซีนิครีสอร์ทนกเสียงนกน้องเช้าๆครับผม นกร้องเช้าๆ อันนี้จะเป็น บ้านห่มดาวฮะบ้านห่มดาวนี่จะเป็น2ห้องคู่ฮะ2ห้องคู่ห้อง1กับห้อง2ครับผม อันนี้ก็จะอยู่ราคา คืนละ600 บาทครับผม ต่อไปก็จะเป็น บ้านชมจันทร์อันนี้ก็คืนละ600ครับผม ราคาไม่แพงราคาเบาๆครับผม นอนได้สบายเมื่อคืนผมก็นอนที่นี่เย็นสบายดีครับผม บรรยากาศดีมากเย็นสบายอันนี้จะเป็น เรือน ทักจันทร์ เรือนทักจันทร์นี่ก็ คืนละ800ต่อห้องครับผมตรงนี้จะเป็น ที่ชม บรรยากาศ ด้านข้าง ด้านข้างจะเป็น ภูเขาเป็นป่าไม้ครับผม อาจจะประมาณนั้นครับผม นะครับผม ดูสวยงามดีฮะบรรยากาศเย็นสบายช่วงเช้า อันนี้หลังละ 5,000 เป็นหลังนะฮะหลัง 5,000 ครับ แก้วจ๋า ไหนอะแก้วจ๋า เดอะซีนิคครับผม แต่ผมชอบมากบรรยากาศตรงนี้ตรงป้ายนะ บรรยากาศ มันเห็นวิวสวยงามฮะ ชอบมากมุมนี้นะ มุมเนี้ยชอบมากครับผม อยู่ด้านนี้จะมองเห็นอ่างเก็บน้ำด้านบนฮะ มองเห็นภูเขามองเห็นอ่างเก็บน้ำมาด้านนี้ ดูสวยงามครับผม อยู่ในอำเภอเทพสถิตนะฮะ จังหวัดชัยภูมิครับผม ห่างจากอำเภอเทพสถิตไม่กี่กิโลฮะ น่าจะมาสัก4 โลหรือเปล่าประมาณน่าจะประมาณนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะไป ทานกาแฟช่วงเช้าครับผม เดี๋ยวเข้าไปชม ทานกาแฟ ขอทานกาแฟก่อนครับอ่ะ